รถติด นี่รถสั้นเลยอ่ะ
วิมีรถไอ้นั่นด้วยนะ รถนอนด้วยนั่นน่ะ
รถเลย
รถนอนหนูเห็นปะ
นอน
โอ้โห วันนี้เรามาที่ไหนครับพี่โช
คาเฟ่
คาเฟ่อะไร Coffee Forest ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห มีน้ำตกด้วยใช่ไหมลูก มีน้ำตก มีที่พัก มีที่พักสไตล์รถด้วย สไตล์รถอังกฤษ ไปแล้วครับ ก็จะมีเรือ มีรถทหารให้เด็กๆเล่นนะครับ โอ้โห น้องชิน ชอบไหมลูก ชอบ ระวังนะลูก เผื่อมันลื่นนะ มันเป็นหินนะครับ โอ้โห พี่โชชอบรถทหาร วิ่งขึ้นรถไปเลยครับ มีเรือด้วย มีอะไรลูก โอ้ มีปลาตัวเบ้อเร่อเลย
ไปจับโจรก่อนนะครับ
ไปจับโจรที่ไหน
อยู่ราชบุรีครับ
โอ้ ราชบุรี
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มาพี่โชมา น้องชินไปแล้วนะ พี่โชมาแล้ว เก่งมาก เก่งมาก ระวังนะลูกนะ เดินระวังนะครับ
น้องไปขี่รถไหม
ปลาใหญ่กับนี้เลย
ไปขี่รถนั้นไหม
เดี๋ยวแม่จะพาลงไปดูปลา โอ้ ดูที่พักเป็นรถหลายคันเลย แม่มันมีหม่องยางอยู่ ไหนรถดำ รถดำ รถดำตัวลูก รถดำ ไปแล้วครับพี่โช อ่ะ เดี๋ยวแม่พาขึ้นไป ไป ไป ครับ เดี๋ยวขี่เหรอ โอเค อ๋อ บนหลังรถมีที่นั่งกินกาแฟ ไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า ไปลูกปะ มีรถไฟด้วยนะ เนี่ยรถไฟก็มี ดูดิ โอ้โห มีรถไฟด้วย ไปดูรถไฟ ไปพี่โช ไปดูรถไฟกันครับ อ่ะ มาพี่โชมา รถไฟด้วย